สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะมาบ่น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 นะคะ <laughs> แล้วก็นี่ ดูไหม เอ๊ะ เห็นไหมนี่อะไร เสาวรสนะคะ มันคือ กะ ทกรก บ้านหนูเรียกนะ นั่นแหละ ที่หนูซื้อมาจากวัดพระธาตุวายโยนะ อร่อยมากเลย ถ้าลูกไหนที่เขาสุกแบบงอมๆนะคะ มันจะแบบรสชาติจะอร่อยมากเลย คือหวานกลมกล่อมนะ ไม่เปรี้ยวนะ คือจะมีรสเปรี้ยวนิดเดียว แต่ว่าจะหวานแบบกลมกล่อมอร่อยมากเลยเดี๋ยวกินลูกใหญ่ก่อน ได้ยินเสียงไหม วันนี้ไม่มีไมค์นะ ไม่ใช้ไมค์นะ ขี้เกียจเอามาเสียบ แล้วก็จะบ่นแบบเรื่องไร้สาระ ก็อาจจะมีสาระสำหรับใครบางคนนะคะ <laughs> เห็นไหม หนูไม่ได้ใส่พริกกับเกลือนะคะ ถ้าลูกไหน ที่เขาสุกแบบเต็มที่อ่ะ แบบงอมๆนะ จะอร่อยมากเลย มันจะหวานแบบกลมกล่อม เปรี้ยวนิดๆ แต่ถ้าลูกไหนที่ว่ายังไม่สุกเต็มที่นะคะก็จะออกรสเปรี้ยวเยอะกว่านะคะ อร่อย หนูชอบกินมากๆ หนูรู้สึกว่าลูกสีแดงเนี่ย รสชาติจะเข้มข้นอร่อยกว่าลูกสีเหลืองนะคะ พันธุ์สีเหลืองนะ พันธุ์สีเหลืองเขาจะออกแบบจืดๆนะคะ แล้วก็ไม่หวานเข้มข้นเนาะ จะบ่นอะไร คือหนูเครียดกับหน้าตาหนูนะคะ ตีนกามันเยอะ เวลาหนูยิ้มอะตีนกามันจะขึ้นแบบเหมือนคนอายุ60นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าหนูนอนดึก หนูนอนดึกนะคะ ตี 1 ตี 2 บางทีแบบนอนไม่หลับยันเช้าตี 5เลยนะคะ ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันนะ แก่แล้วมันก็เป็นไปทั่วเนาะ แล้วอีกอย่าง คือ หนูมีเรื่องคิดเยอะนั่นแหละมันก็เป็นสาเหตุด้วยเนาะให้ ใบหน้าหนังหน้าของเราอะ ผิวหนังบนใบหน้าของเราอะมันเหี่ยวย่นนั่นนี่นะมีเรื่องเครียดเยอะมันก็ทำให้นอนไม่หลับเนาะ นั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างอ่ะหนูชอบนอนแบบตะแคงมากหนูจะไม่นอนหงายเลยนะคะถ้าหนูรู้สึกตัวนะ หนูจะแบบถ้าหนูเผลอนอนหงายเนี่ยหนูจะรีบตะแคงเลยไม่ข้างซ้ายก็ข้างขวานะคะ จะเป็นคนที่ว่าชอบนอนตะแคงมากๆนะ นั่นแหละ แล้วก็ เวลานอนไม่หลับเนี่ยหนูก็จะ แบบหยีตาเนี่ยมันทำให้ริ้วรอยเรามาเนี่ยหยีตาเวลาหนูนอนไม่หลับนะมันเหมือนกับว่ามันเป็นอัตโนมัตินะคะ นั่นแหละมันเป็นอัตโนมัติ พอเผลอนึกขึ้นได้เอ้าเราเผลอนี่ขยี้ตาแล้ว <coughs> ไม่ใช่ขยี้ตามันเผลอหยีตาเนี่ย หยีตาแบบจะให้มันหลับข่มให้มันหลับไงเวลาเรานอนกลางคืนใช่ไหมเราก็ไม่ได้ลืมตาเนาะนั่นแหละ มันก็เลยทำให้แบบ ริ้วรอยมันมาไวนะ ไปฉีดโบท็อกซ์หนูก็ขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจ ทาครีมแล้วมันก็ไม่อยู่นะคะ สบู่ที่หนูขายมันก็ดีแต่ว่าถ้ามันเยอะ มันก็เอาไม่อยู่นะคะเพราะว่าสบู่หนูมันจะเป็นแบบล้างพวกสารเคมีมากกว่านะคะจะช่วยทำความสะอาดใบหน้ามากกว่าช่วยให้หน้าแบบใสขึ้นนะคะ พวกรอยกระพวกรอยฝ้าอะไรพวกนี้มันจะจางลงนะคะล้างสารเคมีได้ดีนะพวกสารพิษสารเคมีตกค้างที่ว่าเราแบบเคยใช้ครีมมาแบบ หน้าพังนั่นนี่นะคะสบู่หนูจะช่วยในเรื่องนั้นนะแต่ไอ้พวกเรื่องริ้วรอยเนี่ยมันก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่งแต่ถ้ามันเยอะเกินไปมัน ก็ยากนะคะ คิดเอาขนาดโบท็อกยังเอาไม่อยู่นะอยู่ได้แค่ไม่กี่เดือนก็หมดอายุแล้วนะคะ นั่นแหละครีมหนูก็ซื้อมาใช้นะ เฉพาะทางด้านของเขาเลยแต่มันก็ ไม่ได้ผลนะยี่ห้อด้วยนะไม่ได้ผลนะ ช่วยอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าอาการเรามันหนักไงนะคะ อีกอย่างก็นั่นแหละเรื่องเครียดเพิ่งจะจบไหมเส้นที่3ทะลุเนี่ยใต้คางนะคะ ที่หนูลงคลิปกินหลายๆคลิปอะจะถ้าคนสังเกตจะเห็นแต่มันโผล่ไม่เยอะนะ แต่ถ้า เวลาแบบนอนตะแคงอะไรอย่างเงี้ยมันจะโผล่ออกมาเยอะแล้วมันก็ผุบเข้าไปคืนนะทีนี้เนี่ย แผลตรงปากแผลเนี่ย มัน มันกัดหนองนะมันเหมือนสองเส้นที่มันทะลุแหละตรงปากแผลมันกัดหนอง คือเราต้อง พยายามดูแลดีๆแล้วก็พยายามไม่กินของผิดสำแดงนะพวกของหมักของดองนะ นั่นแหละ มันแบบมันทะลุแล้วมันถ้ามันแบบ ไหมมันยังแบบไม่ผุดเข้าไปคืนเนี่ยมันก็จะทิ่มเข้าทิ่มออกอยู่งั้นนะมันทำให้แผลเราไม่หายแล้วมันก็จะกัดหนองอยู่งั้นนะยิ่งบานปลายนะหนูก็พยายามแบบทำความสะอาดเอาแอลกอฮอล์เช็ดแล้วก็เอาคอตตอนบัดกดๆนะให้หนองมันออกเนาะ นั่นแหละตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรไหมนี่ก็3 เดือนกว่าแล้วนะคะ เข้าเดือนที่4แล้วนะ ถ้าครบวันที่19เนี่ยก็คือครบ4 เดือนแล้วนะคะแต่ไหมก็ยังนั่นหนูก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นไหมอะไรเขาบอกมันเป็นไหม PDO นะที่หนูเป็นร้อยมานะ ทะลุถึง3 เส้นเลยแล้วเส้นเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ย เป็นรอยปูดๆขึ้นเนี่ยคือเหมือนจะทะลุอีกนะเพราะว่าตุงขึ้นแล้วแล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งแต่ตรงเนี้ยมันยังไม่ตุงมากตรงเนี้ย เหมือนกับว่ามันตุงออกมาแล้วนะรอวันทะลุเหมือนกันแหละไม่รู้ว่าวันไหนหนูก็กลัวอยู่นะ ทำมาแล้วมันก็ไม่จบเนาะมี อันตรายเนี่ยมันนั่งเสี่ยงอยู่ มัน บางคนหน้าเน่านะมันทะลุใช่ไหม บางคนนะหน้าเน่าเห็นไหมที่เขาออกคลิปฟ้องร้องกันนั่นนี่นะ เป็นข่าวแล้วนะ ฟ้องร้องกัน เสียเงินไม่พอ <laughs> อยากสวยแต่สุดท้ายนั่นแหละ เป็นคดีนั่นนี่เสียเงินเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ต้องระวังกันดีๆแหละ นี่ขนาดหนูระวังตัวดีแล้วนะหนูไม่กินของผิดสำแดง แบบ ครึ่งเดือนเต็มๆนะคะเกือบ3 อาทิตย์นะ ไม่กล้ากินเลยพวกปลาร้าเนี่ยน้ำปลาเนี่ยหนูยังไม่กล้ากินเลยนะคะ หนูกินช่วงนั้นอ่ะที่หนูไปร้อยใหม่ๆตอนนั้นคือหนูยังกินข้าวปกติอยู่เนาะหนูไม่ได้อดอาหารนะคะไม่ได้อดแป้งอดอาหารนะ หนูก็กินข้าว กินของที่พยายามกินเกลือนะเพราะเขาไม่ น้ำปลาหนูก็คิดว่ามันเป็นของหมักดองเนาะเขาบอกว่าห้ามของหมักดองแต่เขาก็ไม่ได้ห้ามว่าอย่ากินน้ำปลานั่นนี่แต่ว่าเขาห้ามพวกปลาร้านะคะ พวกปลาร้าของหมักของดองนะ นั่นแหละพวกผักดองอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเขาห้ามนะเพราะเดี๋ยวมันส่งผลกระทบต่อแผล เดี๋ยวก็ไม่ กินคือเรามัดระวังตัวมากนะคะแล้วก็เขาก็ไม่ให้ออกกำลังกายนั่นนี่เนาะหนูก็ไม่ได้ออกนะคะ ไม่ได้ออกดูแลตัวเองแบบอย่างดีเลย แผลเนี่ยก็เช็ดทำความสะอาดทุกวันนะแล้วก็ไม่ได้ทาครีมไม่ได้อะไรเลยครีมเนี่ยไม่ต้องถามนะหนูไม่ได้ทาตั้งเกือบ2 เดือนนะคะไม่ได้ทาอะไรบนใบหน้าเลยคือปล่อยให้หน้าโล่งนะขี่รถตากแดดขี่รถมอเตอร์ไซค์ตากแดดก็หน้าจนแบบขึ้นฝ้าเต็มไปหมดนะไม่ได้ทาครีมไม่ได้ทาอะไรป้องกันเลยนะคือกลัวว่า มันจะส่งผลกระทบต่อนั่นแหละไหมของเราไงที่เราไปร้อยมานะก็ไม่กล้านะ ยอมหน้าดำหน้า <laughs> ยอมหน้าดำหน้าใหม่สุดท้ายนะระวังมากเนี่ย ดูแลตัวเองดียังไม่พ้นมันอยู่ที่คลินิกอยู่ที่คุณหมอด้วยนะคะหนูคิดว่านะ นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง <laughs> ไอ้เรื่องไหมเรื่องอะไรหนูยังไม่เครียดเท่าไอ้เรื่องรอยที่ตาหนูเนี่ย ยิ่งทีมันยิ่งหนักเลยยิ่งทียิ่งหนักเวลายิ้ม เห็นไหม เต็มเลยโอ้เครียดมากนะอันนี้คือไหม ที่เห็นตรงๆออกมาเนี่ยไหมนะคะอีกเส้นหนึ่ง ปลายไหมเนี่ย กลัวมันทะลุ โอ้ยหนูก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแหละพูดมากก็น่าเบื่อเนาะ หนูจะมาพูดในคลิปกินหนูก็กลัวคนจะรำคาญ นั่นแหละ <laughs> ต้องแยกแยะนะคะ <laughs> ต้องแยกแยะคลิปนะ คลิปกินคลิปบ่นนะ บางคนก็จะว่า กินอะไรกินไม่มีมารยาทกินไปพูดไปบ่นไป <laughs> แซ่บ แค่นี้ลูกเล็ก นี่ขนาดหนูไม่กินข้าวหนูยังท้องหนูยังป่องเห็นไหม แต่หนูนั่งตัวงอนะหนูชอบแบบเผลอเนี่ย จะนั่งตัวงอทันทีเลย หลังโก่ง ไม่ได้กินข้าว4 โมงเย็นละ ลูกนี้อร่อยมากเลย ไม่เปรี้ยว มันเหมือนแบบ เหมือนน้ำผลไม้เด๊ะๆเลยค่ะคือแบบไม่อันเนี้ยไม่ต้องเจือปนอะไรเลยคือรสชาติแบบ อร่อยในตัวเลยกลมกล่อมในตัวหวานแล้วก็อร่อยนะคะรสธรรมชาติ ถ้าน้ำผลไม้เนี่ยเขาก็ยังแบบ แต่งกลิ่นนั่นนี่แล้วก็ ใส่น้ำตาลนั่นนี่นะแต่นี่ไม่มี นะหวานจากธรรมชาติ กินแล้วมันเพลิน ลูกสองลูกเนี่ยไม่อยู่หรอก หนูกินทีหนึ่งหลายลูกนะถ้าไม่ยับยั้งใจตัวเองนะ คือก็หมดนั่นแหละ3 โลอะ <laughs> ดูขนาดหนูพูดแค่เนี่ย หนูพูดแค่เสี้ยวๆนิดๆหน่อยๆนะเนี่ยหนูอยากจะพูดนานๆแต่หนูกลัวคลิปมันยาวหนูก็เนาะ คนดูจะรำคาญเอา <laughs> 10 กว่านาทีไปแล้วอะ โอเคขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะใครมีข้อ เสนอแนะดีๆข้อแนะนำดีๆก็มาบอกหนูบ้างเนาะเกี่ยวกับริ้วรอย หางตานะรอบดวงตาเนาะนั่นแหละหนูเครียดนะเป็นผู้หญิงเนาะแล้วหนูเป็นคนแบบรักสวยรักงามด้วยไง หน้าตาหนูต้องแบบ ได้เสื้อผ้าหนูก็ต้องได้นะดู เป็นผู้หญิงที่เรื่องมากขนาดไหนนะกับ เนื้อตัวร่างกายเนี่ยแหละพอมีอะไรนิดหน่อยหนูก็เครียดนะอยากจะ เขาบอกว่าอะไรที่มันดีๆหนูก็อยากจะไปทำหมดแหละ มันติดที่หนูไม่มีเงินไงถ้าหนูมีเงินนะก็คงนั่นแหละ <laughs> ไม่เหลือนะคะโอเคบ๊ายบายขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆค่ะลาไปแล้ว <laughs>